ครับกราบนมัสการครับปู
เรามารวยไปด้วยกันเอามาติดตามเลขซองประมูลผู้ใหญ่ใจดี
ครับพระ เลขซองประมูลบน
เลขซองประมูลบน
ครับ
ซองประมูลบน
เลขซองประมูลเนี่ยนี่ อันนี้เลข
ครับผม
อ๋อ
ประมูลนะ
ค่ะ
ไม่ใช่วิ่ง
เอาปูอันปูคือหลายซองแต่ปู
เอามันมีเลข 20 ล้าน
คือได้ประมูลหลายซองแต่
แล้วก็มีวิ่งบนเงินล้าน
อันนี้ซองประมูลบน
อันนี้ซองประมูลบนของผู้ใหญ่ใจดี
ท่านผู้ชม นะครับ
นี่ซองประมูลบน
พา FC แฟนคลับทั้งช่อง
ซองประมูลล่างก็ให้แล้ว
นะครับมารับชมนะครับเลขซองประมูลบนนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอา เบิ่งเห็นชัดบ่นี่มาเบิ่ง
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะปู
กุมภาพันธ์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเลขซองประมูลบน
ครับผม
ประมูลบนเงินบาเงินล้านงวดที่แล้วให้5กับ3มา3 เนาะ5กับ
ครับ
เอาไปก่อน
3มา 3
500อีก40จังไปร่วมใส่อันใหม่ บ่บ่ยาก
ไปตั้ง ไปตั้งตั้งเลยไปตั้งเลย
เลขซองประมูลบน
ครับซองประมูลบนนะครับผม
งวดที่แล้ว5กับ 3มีว่าจะมีของเก่าว่าเลขซองประมูลบนงวดที่แล้ว5กับ
ครับ
มีอยู่
3ใครมีหลักฐานเอามาดูได้
บ่ครับการยามเดียว
เดินดีเอาไม่เป็นไรหรอก
การยามเดียวมีอยู่
ก็ FC เข้าใจว่ายังไม่หลุดเนาะ
ครับงวดที่แล้ว5 กับ 3ครับปู
งวดที่แล้ว5กับ3
ซองประมูลบนงวดที่แล้ว5 กับ3
ซองประมูล
หน้าตาคือรอแท้ละ
ซองประมูลบน
ถ้าเอาหน้าตานี่เป็นยัง
วาย
บ่ให้เห็นแล้วว่ะ หน้าตาดีเลย
เลขประมูล
ครับ
บนอันนี้บนอย่างเดียวนะใครมีเลขดีเลขเด่นก็ นำมาจับประกบได้
ครับ
เลขประมูลบนผู้ใหญ่ใจดี สายรูดสายวิ่งสมหวัง
มาด่วนๆเลยมันบ่ปู
เมื่อกี้นี้มาสดๆ
มาสดๆมาด่วนๆ
อได้ทุกงวดแหละ วิ่ง สายแลนสายแลน
สายแลนสายออกกำลังกาย ครับผม
อาจารย์แลนเอา
ค่ะ
แลนเอาทั้งบนทั้งล่างสบาย ไปนั่งสั่งกาแฟกินก่อนเลยล่วงหน้า
โอ้
เออ
เลขซองประมูลบนซองประมูลล่างนี่เอากันไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะได้ทุกงวด
อ่า ครับ
ถ้าไม่โลภ
งวดที่แล้ว5 กับ 3ติปู
5กับ3 มา 3มา
กับมา3นะปูเนาะ
3วันนี้ผู้ใหญ่ใจดี ไม่มีเลขประกบให้อีกอ่ะก็ได้แต่เลขวิ่งได้เลขประมูลเฉยๆไม่เด่นด้วย
ครับ ครับ ครับ
แต่มาตัวเดียว
บ่มีเลขปูประกบมันบ่
ไม่มี
คือเป็นเลขแค่
เลขแค่
สองตัว
สายรูดสายวิ่ง
ครับผม
คือ สายรูดสายวิ่งก็คิดซะว่า หาเลขประกบเอาเอง
ครับ
ค่ะผู้ใดมีเลขเด่นเลขมากก็มาประกบใส่ของปูเอา
หาเลข เลขเด่นเลขประกบคือ
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าเพิ่นให้เฮาวิ่งออกเพราะว่าขันเจาะมาแล้วมัน คันเพิ่นเจาะให้มันสิอั้น
ครับ
แล้วเฮาก็บ่ได้เงินกัน ว่าง่ายๆโลด
อ่า
คันผู้ใดมักมันก็หาบ่ได้นะ
ครับ
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าสายแล่นเอาไปแล่น สายเจาะสายรูดสายจับคู่นี่เอาไปใส่เลขเจ้าของ
สายออกกำลังกายหัน
แต่ว่าปูบ่มีฟันใส่ให้บ่ปู
บ่ ย่านผิด
อ๋อ ย่านผิด
ย่านผิด เพราะว่ามันคนละเลขของเพิ่นนะ
เลขเพิ่นให้มา
คันเพิ่นบ่ให้ประกบเฮาก็บ่ไปนั่นเพิ่นล่ะ เพราะว่า
ครับ
สูตรแต่ละสูตรของออกก็มีอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
คันสูตรพิชิตเงินล้านประกบแน่นอน
ถ้าสูตร
ก็สูตรพิชิตเงินล้านนะ จับใส่ประกบแน่นอน
เพราะว่าถ้าสูตรของปู ปูประกบคู่ให้ได้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้มา
แม่น
ให้ปูมาจังไดปูก็ลงให้เอฟซี
ลงให้จังซั่น
ตามนั่นพี่น้อง
ก็คือว่า
หาเลขเด่นมาจับประกบเอา
ค่ะ
คือจังของอาจารย์ อาจารย์ได้นำเพิ่นซุงวดเด้อาจารย์แล่นเอา
ครับ ครับผม
บน แล่นบนมีแต่ได้ สั่งกาแฟ สั่งกาแฟกินรอไปเลย
โอ้
สบาย
แสดงว่าแล่นหันอยู่
ว้าย งวดที่แล้วนี่ 5 กับ 3 เนาะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเลขออก 063 ว้าย
ไปเสีย
เออ ได้ค่ากาแฟแล้ว เอางวดนี้ก็
แล่น
เรามาดูกัน
ครับ
สองตัวมาหนึ่งตัวได้พี่น้องเพิ่นว่า สองตัวมาหนึ่งตัว
ครับ
เนี่ย สองตัวมาหนึ่งตัว
โอ้ มันคือจางเลยเนาะ บาดนี้นะพี่น้อง เอาของแม่ครัวเขียน
สองตัวมาหนึ่งตัว เออ ปากกาไหม
อันนี้ครับ เอาตัวเด่นๆ ให้เพิ่นเขียนๆ
ตัวเด่น
เด่นๆ เลยปู
เอาใหญ่ๆ โลด
สัดเลยค่ะปู
สัดๆ โลดเนาะ
ค่ะ
นี่
นี่
สัดๆ ใหญ่ๆ โลด เนี่ย
3 กับ 4 นะครับ
เอาปากกาแดงทับตัวตั้งเครื่องเนี่ย
แต่เสียดายที่ไม่ได้เน้นตัวไหนเลย
3 กับ 4 ทั้งขีดได้นะปู เพิ่นจะว่าประกบกัน
เอาสีแดงทับ
เพิ่นจะว่า 33 44
ทับบ่ ทับ
ขีดเครื่องหมายบวก
เนี่ย
เออ นั่นแหละครับผม
นี่เนาะ
เอาข้างล่าง ครับผม
เนี่ย มาหนึ่งตัว
ครับ
บน สายหลุดสายวิ่งเด้อพี่น้อง เพราะคือผู้ใหญ่ใจดีเที่ยวนี้ไม่มีเลขประกบให้
ครับ
สายหลุดสายวิ่งเรามีเลขดีเลขเด่นก็นำไปเทียบเคียงกับสูตรของตัวเองได้เนาะ
4 กับ 41 แล้วปู
3 ก็ได้ 4 ก็ได้
3 กับ 38 ปู เอาพี่น้อง
อยู่ในสูตรของตัวเองอะอยู่ในสูตรของตัวเอง
ครับ
คือว่าเราชอบสูตรไหนเราก็พิจารณาว่าสูตรตัวเองเดินดีคือเลขอะไร
ครับ
เอ้า ถ้าจับใส่นี่ 3848 อาจารย์นี่
แม่นครับ
น่ะ เนี่ย เอาเลขรางวัลลอตเตอรี่ได้เลยนี่ อาจารย์เพิ่งเอามาร้อนๆ นี่ จับได้เห็นว่าเขาเตะแต่เข้าโกตัวเองนี่แหละ กรรมการเขาบ่นับดอก เตะเข้าประตูเจ้าของ เห็นว่า
สองตัวมาตัวนะปูเนาะ
สองตัวมาตัว
เคยมานำกันมาครับผม
ถ้ามานำกันผู้ใหญ่ใจดีคนจะบอกเหมือนกับ78อ่ะ
โอ้
78มาด้วยกันได้ออก 478 โอ้ย
มาด้วยกันได้ โอ้ ท่านผู้ชม
สุดยอด
นะครับปูว่า ถ้ามาด้วยกันนะครับผู้ใหญ่ใจดีก็จะบอก
ถ้ามาด้วยกันผู้ใหญ่ใจดีเขาจะบอก
อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกว่ามานำกันนะพี่น้องเด้อ
อันนี้ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอก
ไม่บอกไม่มาด้วยกัน3 กับ 4ไม่มาด้วยกัน
งวด7กับ8ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาด้วยกันได้ปรากฏว่าเลขออก478
ครับ ครับ
เอ้ย
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ที่
ครับ
ของเพิ่น
เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวอจะเอารางวัลที่หนึ่งให้ดู เนี่ยเดี๋ยวอจะ <laughs>
มันสิหลง ของเพิ่น
รางวัลที่หนึ่งให้ดูเนี่ย
เอามาอีกรางวัลที่หนึ่งเอามาชมเอามาให้ท่านผู้ชมตรงนั้นแน่
เออ เอามาโซ่เอามาโซ่ เออเอา
เอาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นเนาะนี่เนี่ยดูสิเนี่ย4เนี่ย 84 48นั่นน่ะมันจะ
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
บังเอิญอะไรขนาดนี้เอา3อ้าวเห็นบ่
ใหญ่ลงมาเนี่ย
38เดี๋ยวเอาเดี๋ยวใหญ่
ว่างว่างว่างค่ะว่างว่าง
เอาว่างๆเอาจับเอาจับเอา
ค่ะ
จับโซ่เอามากันไหน
ครับ
เห็นไหมเนี่ย
ขอกุญแจรถนะครับ
มันไม่ใช่บังเอิญนะเห็นบ่นี่ ไม่ใช่บังเอิญนะนี่ แป๊บนึงแป๊บนึง
ปู สร้างมันจากกุญแจนะครับผม
เดี๋ยวไปอยู่นี่ละ
อ่าเดี๋ยวจึงรอสักครู่ครับบดนอีกจะข้าวหนึ่ง
เย็น
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปูก็จับใส่
กินกาแฟกันกินกาแฟ
ปูจับใส่8ปูเลย38 48
ไม่ได้จับใส่อันนี้
มันตรงกับเลขปู
ได้ก่อนเลขประมูล
อ๋อได้
จำได้ไหมเลขประมูลสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้แต่ลอตเตอรี่มาตั้งแต่เช้าแล้ว
แม่น
<laughs> อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้
ใช่ส่งประมูลหัวตะหอดแต่ว่าลอตเตอรี่จับก่อนเนาะค่ะ
เห็นมั้นี่ เนี่ย 48 38เห็นมั้นี่
ค่ะ
ครับ
18อันนี้ก็84 48นี่เห็นมั้นี่
ครับ
ค่ะ
3โอ้ยถ้า FC ชอบจับใส่แบบอาจารย์นะเอา8ตัวเดียวเลย
ครับ
38 48นะง่ายๆอันนี้ไม่ใช่แนะนำนะเดี๋ยว
อืม ครับผม อ่า
ขอโทษผู้ใหญ่ใจดีด้วย
หรือ <laughs> ผู้ใดมักตัวใดมีตัวดีพี่น้องตัวเด่นนะครับเลขเด่นแม่นๆชุดบนนะครับมาจับใส่3 4 4ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าของเพิ่นนี่สองตัวมาตัวถ้างวดไหนมาด้วยกันผู้ใหญ่ใจดีก็จะบอกปูว่า มาด้วยกันได้ นะครับงวดนี้นะครับเพิ่นโทรมานะครับหาปูเบาเถากะได้ยินนะครับพึ่งมาสดๆร้อนๆนะครับเพิ่นว่า3กับ4นะครับหาตัวมาใส่ได้เลย ปูก็ถามอยู่ว่าบอจับคู่ให้เพิ่นว่าบอจับให้นะครับเนาะได้มา3กับ4ตัวเด่น
ค่ะ
นะครับ เอา
เป็นโอกาสดีเด้จับใส่ของอาจารย์นี่ก็มีสิทธิ์เด้
นะครับ ครับ ครับผม
ฟุกเห็นว่าสันเห็นไหมนี่คือคนจะมีโชคเป็นอย่างนี้
48
ค่ะ
ครับ
คนจะมีลาภ
โอ้สาธุค่ะปู
8 กับ 1มาจากไสอั่นน่ะ
เอากับ เลขประมูลล่างอันนี้ ก็ซองประมูลล่างอ่ะ 0 กับ 1 มาหนึ่งตัวกับเลขจับคู่ก็
เลขติด
148 ก็มี 18 เนี่ย
ครับ
แต่เผอิญว่า 4884 เนี่ยมาชนเนี่ย
ครับ
อันนี้รู้ทีหลังนะ เลขผู้ใหญ่ใจดีนี่รู้ทีหลัง รู้เมื่อกี้เนี่ย แต่อจับมาแบบเนี้ย เนี่ย 38 เห็นไหม โอ้ ดังใจเลย <laughs> ก็เป็นแนวทางดีๆ
เอา
4 กับ 3 3 กับ 4
มาหนึ่งตัวนะ ท่านไม่บอกว่ามาด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าบอกว่ามาด้วยกันเหมือนงวด 78 เห็นบ่
มากัน
ออก 478 อ่ะ
มากันในบ้านนี่
อันนี้
บ่รับประกัน
มาหนึ่งตัว เพราะแกไม่ได้บอก
โอ้ย
ถ้ามาด้วยกันได้ แกจะบอกเลยมาด้วยกันได้ แกจะบอก
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้บอกนะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่ได้บอก
ค่ะ
ท่านก็เงียบๆ บอก ก็คิดเอา คงจะมาหนึ่งตัว
ครับ
เอา คืออาจารย์นี่ไปสั่งกาแฟอยู่ร้านค้า สันไว้รถ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่ามาได้ค่ากาแฟอะไรจังออก
ค่ะ
แคปหน้าจอได้ครับคุณผู้ชมเด้อ กับเลขประมูลบนผู้ใหญ่ใจดีนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้มา 5 กับ 3 นะครับ 3 ก็ถือว่าเข้า 063 มา 3 หลักหน่วยครับ งวดนี้นะครับ เพิ่นให้มา 3 กับ 4 นะครับ หลักเพิ่นบ่ได้ว่ามาด้วยกันเด้อพี่น้อง ถ้างวดใดมานำกัน เพิ่นก็จะบอกมาด้วยกันได้นะครับ มีเลขดีเลขเด่นชุดบน หามาติดหามาประกบ จับคู่ใส่ 3 กับ 4 ได้เลยนะครับผม นะครับ งวดนี้เพิ่นฟันมาที่ 3 กับ 4 บน เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้ได้โชคให้เฮงๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ปู่
นะครับผม
ปู่
เอาปู่
อ้าว ร่ำรวยสุขผู้สุขคน โชคดีมีชัยนี่ ได้รางวัลที่ 1 คืออาจารย์นี่ เนี่ย ได้รางวัลที่ 1 คืออาจารย์นี่ เอา เว้า 748 มี 748 อยู่นี่ เห็นบ่นี่
เอา
นั่น เห็นบ่นี่
ครับ
เข้าทางนี่นี่
เอา
ค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวขอตัวสัก 7 วันหลังหวยออก
เอ้ย
เฮ้ย บ่ได้ไปกองสลากที่เขาทำลบ
เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สาธุครับ
เอาเรื่อยๆ เด้อ